เราเดินมาเจอตอไม้ลอยน้ำอยู่ ตัวบิ๊ก พี่บิ๊ก สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่กลางทุ่งนานะคะ สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการค่ะ พบกับช่องสาวเมืองชาละวันขาเลาะค่ะ วันนี้เราจะมางมหอยหอยขมกันนะคะทุกคน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือหอยจุบนั่นเองนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปงมหอยกันจ้า
มันทิ้งอะไรที่มันไม่รู้ เอากิ่งไม้มาทิ้งได้มันเต็มหมด
เดินยาก เดินยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆงมไปนะคะ ที่บ้านเราเรียกหอยขมนะคะ หรือว่าหอยจุบ ที่บ้านใครเรียกว่าอะไร พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ อันนี้จะเป็นบ่อที่กลางนาของเรานะคะ
เดี๋ยวนี่
เจอแล้วจ้า นี่ยกกิ่งไม้ขึ้นมาแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ นี่ ตัวเบ้อเริ่มเลย นี่นะคะ
นี่ดูดิ
หอยขมของเราจ้า
นี่ นี่
นี่
นี่
เยอะมากๆเลย นี่ ตัวเบ้อเริ่มเลยจ้า
เข็ม
เราก็งมไปตามกิ่งไม้
นี่
นี่ นี่ค่ะ
โอ้โหตัวเนี่ย
ตัวใหญ่มาก อ้วนตุ๊บ ตัวเล็กเราจะไม่เก็บนะคะ ตัวเล็กเราก็จะปล่อยไปเหมือนเดิม เราจะเก็บแต่ตัวใหญ่ๆ เราจะค่อยๆงมไปนะคะ เพราะว่าน้ำมันก็ค่อนข้างที่จะลึกอยู่นะ เราต้องยกตอไม้ขึ้นมา นี่เราก็จะเจอหอยขมอย่างนี้ นี่เลย แต่ตัวเล็กแบบนี้เราจะไม่เอานะคะ เราจะเอาตัวใหญ่ๆแบบนี้
นี่ นี่นี่มันจับแล้วจะไม่รู้เนี่ยจับไว้เนี่ย
นี่เราจะเก็บแต่ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะตัวเล็กเราจะไม่เอา
จะลวกน้ำ
นี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
มันจะมา
นี่ตัวนี้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นตัวเล็กแบบนี้หรือว่าแบบนี้เราจะปล่อยลงน้ำไปเหมือนเดิมนะคะ
ที่ห่างมันกินหมดเลยห่างมันกินแล้วเหรอ
เราจะเอามือค่อยๆคลำคำไป ทุกคนเห็นไหม นี่ อยู่ตรงกิ่งไม้ นี่ ได้มาสองตัว เราจะเอามือค่อยๆงมค่อยๆควานไปนะคะ บางทีเท้าไปเกี่ยวโดนตัวก็จะเจอ
นี่ ไอ้ดีมันรอกินมันตั้งหลายวันแล้ว
ตัวใหญ่ๆ
เมื่อวานนี้
นี่ บางทีก็จะไม่มีในนะคะ เพราะว่านกปากห่างเขาก็จะมากินอะไรอย่างเงี้ย เราก็เก็บทิ้งนะคะ
อืม
เนี่ย เจอแบบเนี้ยเนี่ย เขาไม่มีตัวแล้ว เราก็จะโยนทิ้งไปเลยนะคะ
นกปากหามกินหมดอะ ถ้านกปากหามกินแล้วมันยิ่งกว่านี้อีก มอมาเอาไปทีเป็นทั้งถังอะ
นี่เขาก็จะไม่มี ไม่มีตัวอยู่ด้านในแล้ว
กิ่งไม้มันอยู่ที่กิ่งไม้
แต่ว่าเขาจะมีตัวน้อยอยู่ด้านในเราก็จะปล่อยไปนะคะ
ในกิ่งไม้เนี่ย
นี่เราจะยกกิ่งไม้ออกแบบนี้เลยนะจ๊ะ เขาจะอยู่ตามเกาะตามกิ่งไม้ เกาะตามเถาผักกระเฉด
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโหตัวเนี่ยนะ
ไม่เห็นนะคะ ตัวเบ้อเริ่มเลย เราจะค่อยๆยกกิ่งไม้ขึ้นมาแล้วนะคะ
โอ้โหเนี่ยกิ่งไม้เนี่ยจับดิตั้งนานเลยดิ
นี่ เยอะเลย ตัวเอฟ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
นี่ อุ้ยอุ้ยนั่น อุ้ยนั่นอ่านั่นหลุดไป
ตัวที่น้อยๆเกินเราก็จะไม่เอาไปนะคะ
ไปกินหอย อืม ชอบเกาะกิ่งไม้ โอ้โหตัว เล็กเลยนี่นี่
เดี๋ยวนะคะ ยืนไม่ถนัดค่ะ ยิ่งลงยิ่งลึก ติด ขาสอดเข้าไปในกิ่งไม้
เดี๋ยวกระถางหก
อุ้ยปลายนุ่นตัวเบลอเลย
ฮะ
ทางปลายนุ่นตัวเบลอเลย
นี่ อื้อหือตัว
เอาหล่นน้ำไปแล้ว ตัวนึง
นี่
เราจะไปเอาทางปลายนู้นนะคะ
เดี๋ยวจะ ใส่นึ่งให้มันกินตอนเย็น แล้วก็แกงเช้า
โอ้ยโอ้ย เป็นก้อนๆเลยจ้า ตัวงามมาก เนื้อตันๆแน่นๆ อันนี้เท้าเราไปโดนนะคะ ตัวมากตักเลย ตามเถาผักกระเฉดนี่จะมีไหมหนอ ตามรากผักกระเฉดไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินงมไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะไปสรุปผลงาน กันที่หลังนะคะ เดี๋ยวเดินงมไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะ แต่เราจะเอาไปแค่พอกินนะ เดี๋ยวเราเดินลงมา ทางนี้กันบ้างนะคะ เพราะว่าทางโน้นน้ำมันลึกเนาะ แม่เราก็ลอยคอมาทางนี้ เราก็เดินมาลงทางนี้นะจ๊ะ
นี่ นี่ โอ้โหหอยไม่ตัวใหญ่จังเลย
ตัวใหญ่มาก อ้วนตุ๊บ เดี๋ยวเราค่อยๆลงนะคะ เพราะว่ามันมีตอไม้ มีกิ่งไม้อะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวมันจะบาดเท้า
นี่ นี่นี่ นี่ เออหอย
อืม
โอ้
ป๊อด ตัวเอฟเอฟเลยจ้า เก็บนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะล่วงน้ำ นี่ นี่
อุ้ยน่ะปุ่มด้วย
ต้องรีบเก็บนะคะ เดี๋ยว อุ๊ย ไม้จะทิ่มตา เดี๋ยวน้องเขาจะล่วงน้ำไปก่อน นี่ ตัวเอฟเอฟ
ที่นี่เห็นไหมเนี่ยอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วเนี่ยใหญ่
ตัวเล็กๆแบบนี้ไม่เอานะจ๊ะ ปล่อยน้องลงน้ำไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บผักกระเฉดด้วยนะคะ เพราะว่าเก็บไปขายจ้ะ เรามาเจอตอที่ลอยน้ำอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ หอยเยอะมาก อันนี้คือผลงานที่ เราได้นะคะ เป็นก้อนเลย ผลงานของเราจะได้ครึ่งถังแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อจ้า เดี๋ยวไปดูสรุปผลงานที่หลังนะคะ
หอยชิลลี่ได้ตัวยังไม่ไงพวกทำยูทูบไปกินหอยชิลลี่กันโหกูยกอยากกินนี่เป็นเป๊กไอ้หนูเห็นไหมเนี่ย
พ่อกับแม่ นี่ บ่อมันค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ เดินเลาะๆริมๆมา บางที่ก็บางจุดก็จะเดินยากนิดนึง เพราะว่ากิ่งไม้มันเยอะ ตัวบิ๊ก พี่บิ๊ก ทุกคนเห็นอะไรไหม เดี๋ยวมันจะร่วงน้ำหมด นี่ ป๊าดติโท
นี่หนูสายยัง
ไม่ทันอะได้หน่อยเดียวไปแล้ว
นี่
มีอีก เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานก่อนนะจ๊ะ อันนี้เป็นผักกระเฉดนะคะ หอยของเราได้ครึ่งกระถางนะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานของเราวันนี้จ้า clip นี้ก็ลาทุกคนไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สำหรับ clip นี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ